บนยอดภูผาที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงสะอื้นที่ลอยมากับสายลม หยดน้ำตาของพระจาริก ไม่ได้เป็นเพียงน้ำใสที่รินไหล แต่มันคือข้อความแห่งความลับที่เขียนลงบนภูผา ข้อความที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่ได้ยิน แสงจันทร์อาบยอดภูเขาสูงสายลมหนาวพัดพาเสียงแผ่วเบาของธรรมชาติให้ประสานกับเสียงก้องสะท้อนจากหุบเหวลึกพระจาริกผู้เดินธุดงค์เพียงลำพังในผ้ากาสาวพัสเก่าๆก้าวเท้าอย่างเชื่องช้าไปตามทางหินแคบเสียงไม้แห้งแตกใต้ฝ่าเท้าดังก้องในความเงียบเสมือนบทเพลงที่ขับกล่อมใจที่กำลังสั่นไหวเมื่อถึงจุดสูงสุดของภูผาพระจาริกหยุดลงดวงตาที่เคยสงบนิ่งกลับสั่นระริกเขาเงยหน้ามองดวงดาวที่กระพริบอยู่เหนือฟ้าเสมือนกำลังค้นหาคำตอบที่หายไปในจักรวาลยามนั้นเองหยดน้ำตาแห่งความเจ็บปวดที่ซ่อนเร้นมานานก็เอ่อคลอรินไหลลงแก้มช้าๆน้ำตาไม่ได้เป็นเพียงร่องรอยของความเศร้าแต่เป็นบันทึกของหัวใจที่เก็บงำเรื่องราวไม่เคยบอกใคร เสียงสะอื้นที่หลุดออกจากอกนั้นไม่ได้ดังสนั่นแต่กลับเบาบางคล้ายสายลมทว่าก้องสะท้อนในความเวิ้งว้างของหุบเขามันเป็นเสียงที่โลกภายนอกไม่อาจได้ยินแต่ภูผาและท้องฟ้ากลับรับรู้ราวกับทั้งจักรวาลกำลังบันทึกความอ่อนแอและความเข้มแข็งไว้ในวินาทีเดียวกันพระจาริกยกมือสั่นไหวขึ้นจับลูกประคำเก่าๆแต่ละเม็ดที่กลิ้งผ่านปลายนิ้วเหมือนเป็นพยานแห่งการเดินทางไกลเขาพึมพำบทสวดเบาๆคล้ายจะบอกเล่าแก่สรรพสิ่งในธรรมชาติว่าความทุกข์ความเหงาและความรักที่จากไปล้วนยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในใจมนุษย์แม้จะครองผ้าเหลืองแม้จะละทางโลกแต่หัวใจยังเป็นเพียงหัวใจที่เปราะบางต่อความทรงจำเก่าไม่ต่างจากใคร ยิ่งเสียงสวดดังขึ้นน้ำตายิ่งรินไหลลงไม่หยุดภูเขาสูงตระหง่านกลายเป็นเหมือนสมุดบันทึกบันทึกที่ไม่มีถ้อยคำใดเขียนไว้แต่จารึกด้วยหยาดน้ำตาที่ร่วงหล่นทีละหยดฝากความรู้สึกไว้กับดินหินและสายลมเพื่อให้ธรรมชาติเป็นผู้รับฟังตลอดกาล ChatGPT said ยิ่งเสียงสวดดังขึ้นน้ำตายิ่งรินไหลลงไม่หยุดภูเขาสูงตระหง่านกลายเป็นเหมือนสมุดบันทึกบันทึกที่ไม่มีถ้อยคำใดเขียนไว้แต่จารึกด้วยหยาดน้ำตาที่ร่วงหล่นทีละหยดฝากความรู้สึกไว้กับดินหินและสายลมเพื่อให้ธรรมชาติเป็นผู้รับฟังตลอดกาลสายหมอกบางเริ่มลอยคลอรอบกายพระจาริกดุจม่านขาวแห่งความลี้ลับที่โอบรอบผู้บำเพ็ญเพียรให้แยกขาดจากโลกภายนอกเขาหลับตาลงหัวใจยังคงเต้นแรงตามจังหวะของความทรงจำเก่าเสียงหัวเราะของใครบางคนจากอดีตยังคงก้องสะท้อนอยู่ในมโนสำนึกภาพใบหน้าที่เคยยิ้มให้กันภาพการลาจากโดยไม่ทันเอ่ยคำร่ำลาทุกสิ่งกลับคืนมาพร้อมกับหยาดน้ำตาในค่ำคืนนี้ความเหน็บหนาวของยอดเขาไม่อาจทำให้กายสั่นเท่าแรงสะท้อนของความว้าเหว่ในใจพระจาริกมือแน่นหายใจยาวก่อนจะก้มลงสัมผัสพื้นหินเย็นเยือกปล่อยน้ำตาร่วงซึมลงไปสู่พื้นดินราวกับหวังให้โลกใต้ฝ่าเท้าเป็นผู้แบกรับทุกความเศร้าที่เก็บซ่อนเอาไว้เขาเอ่ยในใจว่าทุกหยดน้ำตาที่ไหลออกมาจงเป็นเครื่องสละจงเป็นบทเรียนให้ใจพ้นจากพันธนาการของอดีตแต่ทันใดนั้นเองเสียงสะท้อนจากผาหินกลับดังก้องขึ้นมาราวกับเสียงตอบรับจากสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นเสียงที่ไม่ใช่เพียงธรรมชาติหากแต่เหมือนวิญญาณแห่งภูเขากำลังบอกเล่าอะไรบางอย่างแก่เขาพระจาริกชะงักเล็กน้อยเมื่อเสียงสะท้อนนั้นดังขึ้นในความเงียบงันของรัตติกาลมันไม่ใช่เสียงลมไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าหากแต่คล้ายเสียงจากก้นบึ้งของหัวใจตนเองที่ถูกภูผาขยายก้องออกมาเขาหลับตาแน่นอีกครั้งตั้งใจฟังอย่างสงบเสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายที่ยากจะอธิบาย เจ้ามาที่นี่เพื่อหนีหรือเพื่อหาความจริง คำถามล่องลอยในอากาศเย็นเยียบและกดทับหัวใจพระจาริกรู้สึกเหมือนถูกฉีกความลับออกมาเปิดเผยเขาไม่ตอบเพียงนั่งสงบลงบนก้อนหินแข็งกร้านยกมือพนมขึ้นแนบอกน้ำตายังคงเอ่อรินลงมาไม่ขาดสาย แสงจันทร์ส่องกระทบผิวหินจนดูราวกับสายน้ำเงินไหลผ่านไปตามร่องรอยที่น้ำตาของพระจาริกหยดลงราวกับภูผากำลังเขียนบันทึกแห่งคืนประวัติศาสตร์นี้แทนปากกาและสมุดกระแสน้ำตาที่กลั่นออกมาจากความทรงจำอันเจ็บปวดกำลังกลายเป็นถ้อยคำที่ธรรมชาติบันทึกไว้โดยไม่ต้องใช้ตัวอักษรเสียงสะอื้นที่แผ่วเบาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นแรงสวดมนต์ที่เข้มแข็งขึ้นพระจาริกเกื้อนเอ่ยบทพุทธมนต์ทีละคำแต่ละคำก้องสะท้อนในใจเหมือนกำลังชะล้างสิ่งมัวหมองที่ค้างค้างอยู่มาเนิ่นนานเสียงสวดประสานกับเสียงลมเสียงใบไม้เสียงหินที่สั่นสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างราวกับร่วมกันรับฟังและปลอบประโลมเวลาผ่านไปเนิ่นนานพระจาริกเริ่มรู้สึกถึงความเบาสบายในใจความเจ็บปวดไม่หายไปทันทีแต่กลับถูกเปลี่ยนเป็นพลังเงียบงันที่ช่วยประคองจิตเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้งมองฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวนับพันความมืดมิดของภูผาไม่ได้ทำให้เขาหวาดกลัวอีกต่อไปตรงกันข้ามมันกลับกลายเป็นอ้อมกอดที่คอยรับฟังทุกความรู้สึกของเขาอย่างอ่อนโยนแต่ในขณะเดียวกันความเวิ้งว่างยังคงซ่อนบางสิ่งเอาไว้ภายในเงามืดนั้นมีเสียงบางเบาราวกระซิบยังไม่หายไปเสียงที่เหมือนกับสัญญาว่าคืนนี้จะไม่ใช่เพียงการระบายความเศร้าหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่เขาเองยังไม่รู้ว่าจะพาไปพบเจอกับอะไรพระจาริกนิ่งฟังเสียงนั้นที่ล่องลอยอยู่ในความเวิ้งว้างของภูผาราวกับสายลมพัดผ่านกิ่งไม้แห้งเสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงของอดีตที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของหัวใจความทรงจำครั้งเมื่อยังเป็นฆราวาสภาพครอบครัวที่ห่างหายใบหน้าของผู้เป็นมารดาที่เคยอาบด้วยน้ำตาเมื่อวันที่เขาตัดสินใจออกบวชทุกอย่างหวนคืนมาพร้อมแรงสะเทือนที่ทำให้เขาสั่นไปทั้งกายดวงตาเอ่อคลอน้ำตาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงความเศร้าหากแต่เป็นการยอมรับการยอมรับว่าในความเป็นมนุษย์แม้จะครองผ้ากาสาวพัสก็ยังไม่พ้นจากบ่วงแห่งความผูกพันและความทรงจำพระจาริกวางมือลงบนนอกหัวใจเต้นช้าลงเสียงสะอื้นเริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยลมหายใจยาวและลึกทันใดนั้นแสงดาวเหนือก็ส่องประกายเจิดจ้าเหนือท้องฟ้าราวกับจักรวาลกำลังชี้ทางเขาเงยหน้าขึ้นมองพลันสัมผัสได้ถึงพลังแปลกประหลาดที่หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจความหนาวเหน็บที่กัดกร่อนกายค่อยๆคลายลงกลายเป็นความอบอุ่นที่ยากจะอธิบาย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งจงก้าวต่อไปทุกหยดน้ำตาคือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาถ้อยคำนั้นเหมือนสลักลงบนวิญญาณพระจาริกรู้ในทันทีว่าการเดินทางของตนไม่ได้เป็นเพียงการแสวงหาความสงบแต่คือการปลดปล่อยพันธนาการที่กักขังหัวใจมาช้านานเขาลุกขึ้นยืนฝุ่นหินเกาะตามจีวรที่ซีดจางแต่แสงจันทร์กลับทำให้ร่างนั้นดูสง่างามราวกับรูปสลักแห่งความมุ่งมั่นสายลมพัดผ่านดอกหญ้าบนยอดผาสั่นไหวประหนึ่งกำลังโค้งคำนับต่อผู้แสวงหาความจริงพระจาริกก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางที่ทอดยาวลงจากยอดเขาทุกย่างก้าวไม่ใช่การหนีอีกต่อไปหากแต่เป็นการเผชิญหน้าเผชิญหน้ากับอดีตเผชิญหน้ากับหัวใจและเผชิญหน้ากับความจริงที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า ChatGPT said ก้าวเท้าของพระจาริกค่อยๆ เคลื่อนไปตามทางลาดชันความเงียบยังคงโอบกอดรอบกาย แต่ในเงียบนั้นกลับมีบางสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเหมือนทุกต้นไม้ทุกก้อนหินจ้องมองมาพร้อมกับความหมายบางอย่างเสียงลมที่เคยพัดพลิ้วอย่างอ่อนโยนบัดนี้กลับมีแววสั่นสะท้านแฝงด้วยถ้อยคำที่เข้าไม่ถึง ในความมืดของหุบเหวเบื้องล่างคล้ายจะมีเงาเคลื่อนไหวบางอย่างร่างสูงผอมของพระจาริกหยุดก้าวดวงตาเพ่งมองไปข้างหน้าใต้แสงจันทร์สีเงินเขาเห็นเพียงหมอกที่หนาทึบลอยวนแต่ในหมอกนั้นกลับแฝงรูปร่างเลือนรางคล้ายผู้คนมากมายยืนเรียงรายอยู่ เสียงสะอื้นที่เคยหลุดออกจากอกเขาเมื่อครู่กลับก้องสะท้อนกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของเขาเพียงผู้เดียวมันเป็นเสียงสะอื้นนับไม่ถ้วนเสียงชายเสียงหญิงเสียงเด็กที่สอดประสานกันราวกับคลื่นซัดเข้ามากระแทกหัวใจ พระจาริกยกมือพนมหัวใจเต้นแรงความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังจนสั่นสะท้านเขาหลับตาลงพยายามสวดบทมนต์เพื่อเรียกสติแต่เสียงสะอื้นกลับยิ่งดังยิ่งก้องราวกับดวงวิญญาณเหล่านั้นกำลังแสวงหาที่พึ่งพิง แล้วทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก้าวออกมาจากหมอกมันเป็นเงาที่พระจาริกรู้จักเป็นอย่างดีใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา คือมารดาของเขาเอง ดวงตาที่มองมาไม่ใช่เพียงความรักแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ พระจาริกรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นเสียงเสียงน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งโดยไม่อาจห้ามได้เสียงกระซิบจากมารดาดังขึ้นแผ่วเบาแต่คมชัดยิ่งกว่ามีดเจ้าละทิ้งเราเพื่อแสวงหาความสงบแต่ความสงบของเจ้าจะสมบูรณ์ได้หรือหากยังมีคนที่ร้องไห้อยู่เบื้องหลัง คำถามนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจยามนี้พระจาริกไม่รู้ว่าการเดินทางของตนจะนำไปสู่แสงสว่างหรือกลับกลายเป็นเส้นทางแห่งความหลอนที่ไม่อาจหวนกลับได้อีก ChatGPT เซพระจาริกตัวสั่นงันงกสายตาจับจ้องไปยังเงามารดาที่ก้าวออกมาจากม่านหมอกร่างนั้นไม่ใช่เนื้อหนังแต่กลับโปร่งแสงราวกับเงาสะท้อนจากหยาดน้ำดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่หยุดไหลแต่กลับไม่ร่วงหล่นสู่พื้นราวกับถูกกักเก็บไว้ชั่วนิรันดร์เสียงสะอื้นจากวิญญาณรายรอบดังแผ่วเบาประสานกันเป็นท่วงทำนองอันน่าขนลุกพระจาริกพยายามจะข่มใจให้นิ่งเขายกมือขึ้นประนมสวดมนต์เสียงสวดแรกเริ่มสั่นเครือแต่ยิ่งเปล่งก็ยิ่งมั่นคงขึ้นเหมือนดวงจิตกำลังต่อสู้กับแรงดึงดูดของอดีตที่ไม่ยอมปล่อยมือเงามารดาค่อยๆเกื้อมือมาทว่ามือของนางกลับแหวกผ่านอากาศไม่อาจสัมผัสกายเนื้อของลูกชายแต่ความเย็นเยือกแทรกซึมเข้าสู่หัวใจจนพระจาริกหายใจติดขัดภาพเหตุการณ์ในอดีตผุดขึ้นมาอย่างไม่อาจห้ามได้ภาพวันที่มารดาร้องไห้ขณะเขาออกบวชภาพบ้านเก่าที่กำลังร้างภาพพี่น้องที่แยกย้ายหายไปทุกภาพถาโถมเข้ามาราวกับมหาสมุทรคลื่นใหญ่ เสียงในหมอกดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงมารดาแต่เป็นเสียงนับร้อยที่ซ้อนทับกันเจ้ายังไม่หลุดพ้นเจ้ายังเป็นเพียงมนุษย์ที่แบกน้ำตาของโลกไว้บนบ่าพระจาริกกัดฟันแน่นน้ำตาไหลพรากแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขายกประคำขึ้นสูงแล้วกล่าวเสียงหนักแน่นถ้าทุกหยดน้ำตาคือพันธะข้าจะสวดให้มันกลายเป็นทางสว่างไม่ใช่โซ่ตรวนอีกต่อไป ทันทีที่ถ้อยคำสิ้นสุดแสงจันทร์เหนือฟ้าก็ทอแสงแรงกล้าแหวกทะลุหมอกลงมาเงามารดาและวิญญาณนับร้อยค่อยๆสลายไปกับแสงนั้นเหลือเพียงความเงียบว่างกับกลิ่นหอมบางเบาของดอกหญ้าที่ลอยตามลมพระจาริกทรุดลงนั่งบนพื้นหินน้ำตายังไหลไม่หยุดแต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าหากเป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อยเขาหายใจยาวรู้สึกถึงน้ำหนักที่หายไปจากอกเหมือนถูกถอนรากทว่าในส่วนลึกของหุบเวเสียงสะอื้นยังคงก้องกังวานแผ่วเบาราวกับเตือนว่าการเดินทางยังไม่สิ้นสุดและยังมีวิญญาณอีกมากที่รอคอยการชำระล้างด้วยแสงแห่งเมตตาของเขาพระจาริกนั่งนิ่งอยู่นานบนก้อนหินแหลมคมใจยังสั่นสะท้านกับภาพเงามารดาและเสียงคร่ำครวญจากวิญญาณที่เพิ่งสลายหายไปสายลมบนยอดเขาพัดแรงขึ้นจนจีวรปลิวสะบัดความหนาวเย็นแทรกซึมถึงกระดูกแต่กลับไม่ทำให้เขาหวั่นไหวเท่าแรงสะท้อนในหัวใจ เขาหลับตาลงอีกครั้งพยายามจดจ่อกับลมหายใจเข้าออกทีละยาวทีละลึกเสียงสะอื้นจากหุบเหวยังคงก้องแต่คราวนี้เขาเริ่มฟังมันอย่างต่างออกไปแทนที่จะมองว่าเป็นเสียงหลอนหรือเสียงจากวิญญาณเขากลับเริ่มเห็นว่าเสียงเหล่านั้นคือกระจกสะท้อนความทุกข์ของสรรพสัตว์คือเสียงของโลกทั้งโลกที่กำลังร่ำไห้หยาดน้ำตาที่ไหลออกมาอีกครั้งจึงไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความเมตตาพระจาริกพนมมือขึ้นแล้วสวดมนต์ใหม่คราวนี้ถ้อยคำของบทสวดไม่ใช่เพียงเพื่อปลอบใจตนเองแต่เป็นการอุทิศให้แก่ทุกดวงวิญญาณที่ยังติดค้างอยู่ในความทุกข์แสงดาวบนท้องฟ้าส่องประกายเจิดจ้าขึ้นทีละดวงเหมือนกำลังตอบรับเสียงสวดนั้นความมืดรอบข้างค่อยๆคลายตัวสายหมอกที่หนาทึบเหมือนม่านแห่งความหลงเลือนค่อยๆจางหายเผยให้เห็นเส้นทางเล็กๆที่ทอดลงไปในหุบเขาเส้นทางที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนพระจาริกลุกขึ้นยืนอีกครั้งร่างกายอ่อนล้าแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยพลังใหม่เขาเข้าใจแล้วว่าการเดินทางของตนไม่ใช่เพื่อหนีความทุกข์หากแต่เพื่อเผชิญหน้ากับมันและแปรเปลี่ยนเป็นเมตตาเขาก้าวลงสู่เส้นทางใหม่ที่เปิดออกเสียงสะอื้นในหุบเวไม่หายไปหากแต่ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคล้ายสายน้ำไหลเป็นเสียงที่อบอุ่นและสงบมากกว่าเดิมราวกับบอกให้รู้ว่าแม้ความทุกข์จะยังอยู่แต่เมื่อมีผู้ยอมรับฟังด้วยหัวใจมันก็จะไม่เป็นความมืดมิดอีกต่อไปและในความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์นั้นพระจาริกก็รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ChatGPT เซเสียงก้าวเท้าของพระจาริกกระทบพื้นหินแคบๆไปตามเส้นทางที่ปรากฏขึ้นใหม่ใต้ฝ่าเท้าเย็นชื้นราวกับมีหยดน้ำค้างจากหมอกหลงเหลือแต่ยิ่งเดินก็ยิ่งรู้สึกว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่เพียงทางกายหากเป็นทางใจที่ธรรมชาติเปิดขึ้นเพื่อเขาโดยเฉพาะระหว่างทางเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาบางคล้ายเสียงคนสวดมนต์จากที่ไกลแสนไกลบางครั้งเหมือนเด็กน้อยบางครั้งเหมือนหญิงชราทุกเสียงประสานเป็นบทสวดเดียวกันทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยเสียงเหล่านี้ไม่ทำให้หวาดกลัวอีกต่อไปหากกลับกลายเป็นแรงหนุนให้ก้าวเดินอย่างมั่นคงเมื่อเดินลึกลงไปในหุบเขาพระจาริกพบลำธารสายเล็กที่ส่องแสงสว่างราวกับเส้นเงินไหลผ่านความมืดน้ำใสสะอาดสะท้อนภาพท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวทันทีที่ก้มลงชำระใบหน้าน้ำเย็นนั้นทำให้ดวงใจสงบราวกับล้างคราบเงาของความเศร้าที่ฝังมานานแต่แล้วกระแสน้ำกลับแปรเปลี่ยนภาพสะท้อนบนผิวน้ำไม่ใช่ใบหน้าของเขาหากกลับกลายเป็นผู้คนนับไม่ถ้วนชายหญิงเด็กเล็กผู้เฒ่าทุกใบหน้ามีหยาดน้ำตาทุกสายตาจ้องมองมายังพระจาริกอย่างว้าวอนน้ำตาพวกเขาหลั่งรวมกับสายน้ำจนกลายเป็นกระแสเชี่ยว พระจาริกหลับตาไม่ถอยหนีหากยกมือขึ้นประนมเหนือศีรษะแล้วสวดเสียงหนักแน่นกว่าเดิมเสียงสวดสะท้อนก้องทั่วหุบเขาราวกับแผ่นดินทั้งผืนกำลังขานรับบทสวดนั้นชัดเจนลึกซึ้งและเต็มไปด้วยพลังแห่งความเมตตา ชั่วขณะนั้นเองภาพใบหน้าที่ร้องไห้ทั้งหมดค่อยๆเลือนหายน้ำตากลายเป็นหยดน้ำใสที่ไหลตามลำธารไปสู่ความสงบความมืดที่โอบล้อมพลันสว่างขึ้นเหมือนยามรุ่งอรุณทั้งภูเขาส่องประกายคล้ายมีดวงตานับพันกำลังหลับไหลแล้วตื่นขึ้นมาพร้อมกันพระจาริกรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้แบกน้ำตาเพียงลำพังอีกต่อไปทุกหยดที่หลั่งออกมาได้ถูกชำระและเปลี่ยนเป็นพลังแห่งการปลดปล่อยให้แก่ทั้งตนเองและสรรพชีวิตรอบข้าง แต่เสียงหนึ่งยังคงดังอยู่ในก้นบึ้งของใจเสียงที่กระซิบว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลเจ้าจะพร้อมหรือไม่ที่จะเดินต่อไปจนถึงที่สุด ChatGPT said พระจาริกนิ่งเงียบหลังจากได้ยินเสียงกระซิบภายในใจเสียงนั้นไม่ใช่เพียงคำถามแต่เป็นบททดสอบอันลึกซึ้งเขายืนอยู่ริมน้ำลมหายใจช้าและยาวดวงตาสะท้อนแสงดาวเต็มฟ้าเขารู้สึกได้ว่าทุกก้าวต่อจากนี้จะไม่ใช่เพียงการธุดงค์เพื่อสงบแต่เป็นการเดินทางเพื่อรับภาระของโลกทั้งปวงสายลมพลันพัดแรงขึ้นจนใบไม้สั่นสะท้านบนท้องฟ้าปรากฏแสงแปลกประหลาดเหมือนสายรุ้งกลางราตรีมันทอดตัวลงมาเชื่อมระหว่างสวรรค์กับหุบเขาพระจาริกเงยหน้ามองอย่างสงบความสว่างนั้นไม่ได้แยงตาหากกลับทำให้หัวใจอ่อนโยนเหมือนมีบางสิ่งเปิดประตูภายในจิตให้เห็นความจริงที่ซ่อนเร้นเขาก้าวไปตามลำธารที่ส่องประกายน้ำที่เคยสะท้อนใบหน้าของผู้คนมากมายบัดนี้ใสบริสุทธิ์ราวกับแก้วทุกหยดดูเหมือนจะบรรจุคำสอนเงียบงันบทเรียนจากน้ำตาของสรรพชีวิตที่ได้ชำระล้างไปแล้วเมื่อเดินลึกเข้าไปเขาพบถ้ำหนึ่งกลางผนังผาสูงปากถ้ำมืดสนิทแต่มีลมอุ่นพัดออกมาประหนึ่งเชื้อเชิญเขาหยุดยืนอยู่ครู่ใหญ่สายตาสงบนิ่งก่อนจะยกมือพนมและก้าวเข้าสู่ความมืดนั้นภายในถ้ำเงียบกริบเสียงลมหายใจสะท้อนก้องในโพรงหินแต่ไม่นานนักด้านในสุดกลับปรากฏแสงสว่างเรืองรองร่างเงาของพระโบราณองค์หนึ่งปรากฏขึ้นนั่งสมาธิอยู่กลางแสงนั้นดวงตาหลับสนิทใบหน้าสงบลึกล้ำราวกับอยู่เหนือกาลเวลาพระจาริกหยุดชะงักหัวใจเต้นแรงแต่ก็เต็มไปด้วยความเคารพเขาคุกเข่าลงกราบร่างเงานั้นไม่ได้ขยับแต่เสียงกลับดังก้องในถ้ำเจ้ามาเพราะน้ำตาแต่เจ้าจะออกไปพร้อมกับแสงสว่างเจ้าพร้อมหรือไม่ที่จะไม่ใช่เพียงผู้บันทึกความทุกข์หากแต่เป็นผู้ชำระความทุกข์นั้นคำถามนั้นดังชัดเจนและหนักแน่นจนทั้งถ้ำสั่นสะเทือนพระจาริกก้มหน้าลงน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความปีติในความมืดและแสงนั้นเขารู้แล้วว่าเส้นทางที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นและทุกย่างก้าวต่อจากนี้จะไม่ใช่เพียงของเขาหากเป็นย่างก้าวของสรรพชีวิตทั้งมวลที่กำลังรอคอยแสงสว่างนี้เช่นกันภายในถ้ำยังคงเงียบงันแสงเรืองรองส่องกายพระจาริกจนเงาและเนื้อแทบไม่อาจแยกจากกันเสียงก้องของพระโบราณที่ยังคงนั่งนิ่งกลางแสงยังคงสะท้อนในใจเขาเจ้ามาเพราะน้ำตาแต่เจ้าจะออกไปพร้อมกับแสงสว่าง พระจาริกหลับตาลงช้าๆลมหายใจเข้าออกเริ่มเชื่อมกับความนิ่งของถ้ำทุกสรรพสิ่งรอบกายหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นอย่างสงบภาพอดีตทั้งความเศร้าความผิดพลาดและความผูกพันปรากฏขึ้นทีละฉากแต่คราวนี้เขามองมันโดยไม่หวั่นไหวอีกต่อไปความเจ็บปวดที่เคยเหมือนคมมีดกลับกลายเป็นดั่งบทเรียนที่แฝงแสงสว่าง ทันใดนั้นเสียงสะอื้นที่เคยได้ยินมาตลอดเส้นทางกลับปรากฏอีกครั้งทว่าครั้งนี้ไม่ใช่เสียงนอกกายหากเป็นเสียงที่ลึกที่สุดในใจของเขาเองน้ำตาเอ่อคลอขึ้นมาแต่เป็นน้ำตาที่อุ่นและสว่างดุจแสงอรุณราวกับหัวใจยอมรับทุกความจริงที่แบกไว้พระเงาโบราณในแสงค่อยๆเปิดตาขึ้นแววตานั้นไม่ใช่สายตาของใครอื่นหากเป็นสายตาของพระจาริกเองราวกับกำลังมองกระจกเงาที่สะท้อนความสมบูรณ์ของจิตเมื่อก้าวพ้นความทุกข์ทันใดนั้นแสงสว่างก็พุ่งกระจายไปทั่วถ้ำผนังหินที่เคยมืดกลับโปร่งใสเผยให้เห็นภาพภูเขาและหุบเหวเบื้องนอกทุกใบไม้ทุกก้อนหินเปล่งแสงเรืองรองเหมือนมีชีวิตสรรพเสียงของธรรมชาติประสานเป็นดนตรีสงบเย็นพระจาริกค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งโลกที่เขาเห็นไม่เหมือนเดิมแล้วทุกสิ่งยังคงเหมือนเดิมภูเขาลำธารสายลมแต่ภายในใจเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาไม่ใช่เพียงผู้แบกน้ำตาอีกต่อไปหากกลายเป็นผู้เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแสงสว่าง เขาลุกขึ้นยืนจับลูกประคำเก่าในมือบัดนี้มันไม่ใช่เพียงเม็ดไม้ธรรมดาแต่เป็นเหมือนร้อยเรียงเสียงสะอื้นของโลกทั้งใบที่ถูกแปลเป็นบทสวดพระจาริกก้าวออกจากถ้ำเส้นทางเบื้องหน้าทอดยาวเข้าสู่ความเวิ้งว้างแต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยความมั่นคง เพราะเขารู้แล้วว่าการเดินทางนี้ไม่มีวันสิ้นสุดตราบใดที่ยังมีน้ำตาบนโลกเขาจะยังคงเดินเพื่อแปรเปลี่ยนทุกหยาดนั้นให้กลายเป็นทางแห่งแสงสว่าง พระจาริกก้าวออกจากถ้ำในยามฟ้าสางท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนลำแสงแรกของวันใหม่ทอดผ่านยอดไม้ลงมากระทบผิวกายเขาคล้ายเป็นการต้อนรับจากธรรมชาติเสียงนกเริ่มขับขานสายลมเช้าพัดแผ่วเบาเขายืนสงบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางซึ่งไม่รู้ปลายทางตลอดทางที่เดินเขาพบผู้คนมากมายชายหนุ่มที่หลงผิดกับอบายมุขหญิงชราที่โศกเศร้าจากการสูญเสียลูกเด็กเล็กแดงที่กำพร้าขาดที่พึ่งทุกคู่ตาที่เขาพบล้วนสะท้อนน้ำตาและความทุกข์พระจาริกมิได้เทศยาวมิได้ยกคัมภีร์หนาเพียงนั่งลงข้างๆรับฟังด้วยความสงบเสียงของเขาเบาแต่ชัดเจนดุจสายลมทุกหยดน้ำตาไม่เคยไร้ค่ามันคือทางผ่านสู่การเรียนรู้หลายครั้งที่เขาเพียงแค่วางมือลงบนบ่าของผู้ทุกน้ำตาของพวกเขาก็หยุดลงโดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดๆราวกับหัวใจที่เปิดกว้างสามารถเชื่อมต่อความเจ็บปวดและแปรเปลี่ยนมันเป็นความอบอุ่นไม่นานนักเรื่องราวของพระจาริกผู้มีน้ำตาเป็นบทสวดก็แพร่ไปตามหมู่บ้านและหุบเขาต่างๆผู้คนเรียกขานว่าพระผู้แปรน้ำตาเป็นแสงชาวบ้านพากันเชิญให้ท่านพักแต่ทุกครั้งท่านเพียงยิ้มแล้วก้าวเดินต่อเพราะหัวใจรู้ดีว่าเส้นทางนี้ยังอีกยาวไกลคืนหนึ่งท่านมาถึงหมู่บ้านเล็กที่เผชิญภัยแล้งผู้คนสิ้นหวังเด็กๆร้องไห้เพราะขาดน้ำพระจาริกนั่งลงกลางลานดินอันแห้งผากเขาหลับตาเงียบก่อนหยดน้ำตาของท่านไหลรินลงสู่พื้นดินดินแห้งแตกระแหงกลับซึมซับน้ำตานั้นและไม่นานก็มีหยดน้ำใสผุดขึ้นเป็นบ่อน้ำเล็กๆผู้คนกรูเข้ามาตักน้ำดื่มด้วยความปีติ เสียงสะอื้นครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความทุกข์แต่เป็นเพราะความยินดีที่ไม่อาจเก็บไว้น้ำตาของหมู่บ้านหลั่งรินประหนึ่งสายฝนแรกหลังฤดูแล้งและพระจาริกเพียงนั่งยิ้มมองทุกสิ่งด้วยความสงบเขารู้แล้วว่าหนทางที่ตนเลือกมิใช่เพื่อแสวงหาความสงบเพียงลำพังแต่เพื่อเป็นพลังเล็กๆที่ชโลมใจผู้คนทั่วหล้าทุกหยดน้ำตาที่หลั่งออกจากดวงตาเขาไม่ได้เป็นเพียงร่องรอยความเศร้าอีกต่อไปหากเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่งอกงามในหัวใจผู้คน ChatGPT said รุ่งสางของอีกวันหนึ่งพระจาริกออกเดินทางต่อจากหมู่บ้านที่ได้รับความชุ่มชื้นจากหยดน้ำตาของท่านผู้คนยังคงกราบไหว้และส่งเสียงอำลาแต่ท่านก้าวไปอย่างสงบราวกับไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเพราะเส้นทางยังทอดยาวไกลกว่านั้นระหว่างทางท่านผ่านป่าใหญ่ที่เงียบงันสายหมอกหนาทึบปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นเส้นทางขณะเดินลึกเข้าไปเสียงสะอื้นแผ่วเบาก็กลับมาอีกครั้งครั้งนี้ไม่ใช่เสียงคนหากแต่เป็นเสียงของธรรมชาติเสียงต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉาเสียงสัตว์ที่ไร้อาหารและเสียงแม่น้ำที่แห้งขอดพระจาริกหยุดยืนกลางป่าหัวใจรับรู้ได้ว่าความทุกข์ของธรรมชาติก็ไม่ต่างจากความทุกข์ของมนุษย์ท่านนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่หลับตาและเริ่มสวดมนต์น้ำตาค่อยๆไหลรินทีและหยดลงสู่รากไม้ไม่นานนักใบไม้ที่โรยราเริ่มคืนสีเขียวสดลำต้นที่แห้งแต่กลับแข็งแรงขึ้นเสียงนกเริ่มขับขานอีกครั้งเหมือนป่าได้หายใจใหม่แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือเมื่อพระจาริกลืมตาขึ้นท่านเห็นร่างเงาโปร่งใสของสิ่งมีชีวิตในป่ามากมายกวางนกลิงและสัตว์อื่นๆมารายล้อมก้มหัวลงแทบเท้าท่านโดยไม่หวาดกลัวบางตัวเอาหน้าซบกับผ้าจีวรคล้ายจะขอบคุณที่ท่านได้คืนชีวิตให้พวกมันท่านเพียงยิ้มและยกมือพนมไม่ได้ถือว่าเป็นพลังของตนเองแต่เป็นพลังของความกรุณาที่โลกมอบกลับมาต่างหากเมื่อท่านลุกขึ้นเดินต่อหมอกที่ปกคลุมป่าก็ค่อยๆสลายไปเผยให้เห็นทางสว่างที่ทอดยาวไปยังยอดเขาใหญ่เบื้องหน้าภูผาที่สูงกว่าทุกลูกที่ท่านเคยพบเป็นดั่งเส้นทางสุดท้ายที่กำลังรอให้ท่านก้าวขึ้นไปหัวใจพระจาริกรู้ทันทีว่าบนยอดเขานั้นมีคำตอบสุดท้ายที่ท่านตามหามาตลอดชีวิต ChatGPT said พระจาริกมองยอดเขาสูงตรงหน้าแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบหินผาที่แหลมคมจนเปล่งประกายราวกับเป็นแท่นบูชาแห่งสวรรค์หัวใจของท่านเต้นช้าและมั่นคงรู้ว่านี่คือปลายทางแห่งการเดินจาริกน้ำตาที่เคยหลั่งในเส้นทางจะต้องถูกบันทึกไว้บนภูผาลูกนี้ก้าวแรกบนทางชันเต็มไปด้วยก้อนหินและลมแรงแต่พระจาริกไม่หวั่นทุกก้าวเหมือนการบันทึกข้อความด้วยหัวใจเสียงสะอื้นที่ครั้งหนึ่งเคยได้ยินจากผู้คนระหว่างหมู่บ้านป่าและหุบเขาล้วนดังสะท้อนอยู่ในใจคล้ายจะบอกให้ท่านนำทุกเสียงนั้นมารวมเป็นถ้อยคำสุดท้ายเมื่อถึงกึ่งกลางทางท่านหยุดพักเสียงลมหวีดหวิวราวกับเสียงคร่ำครวญของโลกพระจาริกหลับตาน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งและหยดลงบนก้อนหินที่พื้นทันทีหินผืนนั้นกลับปรากฏรอยสลักขึ้นเองราวกับน้ำตาของท่านได้กลายเป็นหมึกสวรรค์เขียนถ้อยคำที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่สัมผัสได้ด้วยใจว่าทุกหยดน้ำตาคือบทเรียนของความกรุณา ท่านก้าวต่อไปจนถึงยอดเขาสูงสุดฟ้ากว้างเปิดออกดวงอาทิตย์ยืนหยัดเหนือเส้นขอบฟ้าและในวินาทีนั้นหยดน้ำตาสุดท้ายของพระจาริกก็หลั่งรินลงบนหินก้อนใหญ่น้ำตานั้นไม่เพียงแค่ซึมหายไปแต่กลับกลายเป็นแสงใสพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงสะอื้นทั้งหมดที่ท่านเคยรับฟังแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสวดมนต์อันกังวานก้อง ชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไปต่างพากันมองเห็นลำแสงนั้นและรับรู้ถึงความสงบในใจน้ำตาของพวกเขาที่เคยเต็มไปด้วยทุกข์กลับกลายเป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อยทุกหัวใจได้รับการชโลมเหมือนสายฝนที่ตกลงมาหลังความแล้งยาวนานพระจาริกยืนบนยอดเขาเงียบสงบเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าและดินร่างท่านไม่ต่างจากเสาหลักแห่งเมตตาข้อความสุดท้ายถูกเขียนด้วยน้ำตาไว้บนภูผาและภูผาลูกนั้นก็กลายเป็นอนุสรณ์แห่งความกรุณาที่ไม่มีวันเลือน เมื่อพระจาริกยืนอยู่บนยอดภูผาแสงแห่งอรุณรุ่งโอบล้อมร่างกายของท่านราวกับท้องฟ้าและผืนดินต่างพร้อมใจกันค้อมศีรษะถวายความเคารพน้ำตาหยดสุดท้ายที่หลั่งรินกลายเป็นประกายสว่างไสวลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าและตกกระจายกลับลงมาเป็นละอองแสงโปรยทั่วหุบเขา ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างพากันเห็นปรากฏการณ์นั้นด้วยตาเปล่าเด็กเล็กที่เคยร้องไห้เพราะหิวโหยกลับหัวเราะออกมาอย่างบริสุทธิ์ผู้เฒ่าที่สิ้นหวังกลับยืดหลังขึ้นใหม่ด้วยพลังใจราวกับเสียงสะอื้นทั้งหมดถูกแปรเปลี่ยนเป็นความหวังใหม่ที่ก้องกังวานไปทั่วผืนแผ่นดินพระจาริกก้าวช้าๆไปนั่งลงบนก้อนหินใหญ่กลางยอดเขาสายลมพัดโบกจีวรให้พลิ้วไหวราวธงธรรมชาติท่านหลับตาอีกครั้งทิ้งกายวางใจลงในความเงียบสงบแต่คราวนี้ความเงียบหาได้เปล่าเปลี่ยวมันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มและความสุขที่ไหลเวียนอยู่ในโลกผู้คนเริ่มเล่าขานกันว่าหยดน้ำตาของพระจาริกนั้นไม่ใช่น้ำตาธรรมดาแต่เป็นน้ำตาแห่งเมตตาที่สลักข้อความลงบนภูผาทุกครั้งที่ฝนตกน้ำที่ไหลจากหน้าผาจะใสสะอาดและหวานราวน้ำที่ผู้ใดได้ดื่มต่างบอกว่าความทุกข์ในใจเบาบางลงความโกรธและความเกลียดชังสลายหายไป กาลเวลาผ่านไปหมู่บ้านเล็กๆที่เคยแร้นแค้นกลายเป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ชาวบ้านไม่เพียงแต่ทำการเกษตรพวกเขายังช่วยกันสร้างศาลาเล็กๆไว้เชิงเขาเพื่อบูชาความกรุณาที่พระจาริกได้ทิ้งไว้เด็กๆจะถูกเล่าขานนิทานเกี่ยวกับเสียงสะอื้นบนภูผาอยู่เสมอว่าครั้งหนึ่งเคยมีพระผู้เดินทางด้วยเท้าเปล่าผู้ซึ่งแบกรับเสียงร้องไห้ของโลกทั้งใบและหลอมรวมมันให้กลายเป็นบทเรียนแห่งความเมตตา นักบวชและผู้แสวงหาธรรมจากแดนไกลต่างทยอยเดินทางมาเยือนภูผาแห่งนี้พวกเขาไม่ได้มาเพื่อแค่กราบไหว้แต่เพื่อเรียนรู้ว่าความกรุณานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงพวกเขานั่งสมาธิใต้ต้นไม้ที่พระจาริกเคยนั่งร้องไห้ด้วยหัวใจที่โล่งเบาและเดินทางกลับไปพร้อมแรงบันดาลใจใหม่ที่จะเผื่อแผ่ความรักให้ผู้อื่นคืนหนึ่งภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวมีผู้เฒ่าคนหนึ่งฝันเห็นพระจาริกในร่างโปร่งแสงท่านยิ้มอ่อนโยนและพูดว่าอย่าจดจำเราเพียงเป็นคนผู้หนึ่งจงจดจำความกรุณาที่อยู่ในทุกหัวใจน้ำตาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอแต่มันคือปากกาที่เขียนข้อความแห่งความรักลงบนโลกเมื่อผู้เฒ่าตื่นขึ้นเขาเล่าเรื่องนี้ให้ทั้งหมู่บ้านฟังและนับแต่นั้นมาทุกปีผู้คนจะจัดพิธีหยดน้ำแห่งกรุณาโดยให้ทุกครอบครัวนำน้ำสะอาดเพียงหยดเดียวมารวมกันแล้วรดลงบนหินใหญ่ที่เชิงเขาเปรียบเสมือนการสืบต่อข้อความที่พระจาริกได้เขียนไว้บนภูผา เด็กเล็กในรุ่นต่อรุ่นเติบโตขึ้นท่ามกลางประเพณีนี้พวกเขาเรียนรู้ว่าความเข้มแข็งไม่ใช่การไม่ร้องไห้แต่คือการกล้าที่จะร้องออกมาเพื่อผู้อื่นและพร้อมจะเปลี่ยนหยดน้ำตานั้นให้กลายเป็นความหวังแม้เวลาจะล่วงเลยไปหลายร้อยปีร่างกายของพระจาริกไม่ปรากฏให้เห็นอีกแต่ชื่อเสียงของท่านไม่เคยเลือนหายเสียงสะอื้นบนภูผากลายเป็นตำนานเป็นเสียงก้องในหัวใจมนุษย์ผู้แสวงหาความจริงและเป็นแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้ผู้คนทั่วสารทิศหันกลับมามองกันด้วยสายตาแห่งเมตตาภูผาลูกนั้นจึงไม่ได้เป็นเพียงภูผาหากแต่เป็นสมุดบันทึกของโลกที่บันทึกไว้ด้วยน้ำตาอันศักดิ์สิทธิ์น้ำตาที่ไม่เคยจางหายแต่คงอยู่ในทุกหัวใจที่ยังคงเชื่อในพลังของความกรุณาและในทุกครั้งที่ลมพัดผ่านยอดเขาหากใครเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจจะได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบาไม่ใช่เสียงแห่งความทุกข์แต่คือเสียงสะอื้นแห่งการปลดปล่อยราวกับพระจาริกยังคงนั่งอยู่บนนั้นยิ้มอ่อนโยนและคอยเขียนข้อความด้วยหยดน้ำตาแห่งเมตตาต่อไป